นี่ปลั๊กไฟ นะครับนี่ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา สภาพใช้เทปพันไว้ เป็นปลั๊กสามตานะครับปลั๊กเสียบ เกือบตุยนะครับนี่ จับตรงนี้นี่ ถ้าไม่โดนดูดก็ คงไม่จะเปลี่ยนเกือบตุยครับเกือบตุย <laughs> เกือบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เห็นสภาพบดีเกี่ยวกับเนี่ยเปลี่ยนเลยนะครับเด้อ อันตรายครับอันตรายเกือบไปแล้วครับ เกือบ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพาต่อระบบไฟทำเป็นปลั๊กสามตาที่มีกล่องแบบมาตรฐานแบบนี้กันนะครับ ก็ เตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับจะมีสาย2สายไว้ลอยพ่วง นะครับเริ่มต้นก็จะ เตรียมสายไฟแย่เข้ามาก่อนครับ ต้องลืมนี่นะครับ แย่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราที่ น้ำตาลนะครับน้ำตาลกับน้ำตาล นะครับ หันเข้าใส่ด้วยกัน แล้วก็จะเข้าที่รู น้ำตาลไปเลยนะครับ เดียวกันไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันให้แน่นๆ โอเคนะครับขันให้แน่นๆ โอเคนะครับ โอเคเสร็จแล้ว สายน้ำเงินนะครับน้ำเงินก็น่าจะใส่กับน้ำเงิน แบบนี้นะครับ น้ำเงินนี้เราใส่ที่ตรงนี้ที่ช่องของตัว N นะครับ กันหน่อยจะได้ยัดเข้ามา โอเคยัดเข้าไปแล้วนะครับ ยัดเข้าไป ทำการขันให้แน่น ตึงๆมือก็พอนะครับเดี๋ยวแน่นเกินไปเดี๋ยวแตกนะครับ โอเค ให้พอดีตึงๆนะครับโอเค พอได้แล้วนะครับ ได้แล้วเราก็จะทำการเอา ตัว L ก็ใส่ EL เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เข้าไปที่ L เข้าที่ L แล้วก็ ขันให้แน่นๆนะครับ ตึงๆมือ โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะ ไปที่น้ำเงินนะครับ จะเป็นตัว N ตัวสีฟ้า ตัว N นะครับ ไป โอเคนะครับ ให้ตึงๆก็พอนะครับ โอเค เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ นี่ครับ เอามาเข้าล็อก โอเค เสร็จแล้วเราก็เอามาเอาเข้าล็อกแล้วครับทีนี้ เราจะใส่ ในล็อกนะครับ จัดให้ตรงล็อก โอเค แบบนี้นะครับ นี่ ใส่ สกรู ก็จะทำการประกอบให้เข้ากรอบนะครับ เน้น ปึ๊บ แล้วมันก็จะโดน โอเค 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 เรียบร้อยนะครับ ได้ปลั๊กเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เราก็จะได้ปลั๊กใหม่ เรียบร้อยนะครับ ไว้ใช้งานแบบมาตรฐานแข็งแรงกันหน่อยนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ